มีสามเส้นนี้ปรากฏบนฝ่ามือ เตรียมตัวเป็นว่าที่มหาเศรษฐี สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็พบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลายมือกันนะครับผมก็ สามเส้นนี้ปรากฏบนฝ่ามือเตรียมตัวเป็นว่าที่เศรษฐีหรือมหาเศรษฐี ก็เป็นอย่างไรเรามาดูกันสามเส้นนี้ได้แก่เส้นอะไรเดี๋ยวเราจะให้ดูชีตนะครับผม นี่ครับ หลายคนงงไหมหรือหลายคนไม่งง สามเส้นนี้นะครับดูก่อนนะครับผม คือจะบอกว่าสามเส้นนี้เนี่ยเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าอันนี้เส้นสีแดงครับผมก็คือเส้นมหัศจรรย์หรือเขาเรียกว่า Tree of Miracle Tree of Miracle นะครับผมก็เลยบอกว่าอ่า เนี่ย สามเส้นเนี่ยมันปรากฏอยู่ที่มือใคร คนนั้นเนี่ย เตรียมตัวเป็นว่าที่เศรษฐีได้เลยหรือถ้าบางคนปรากฏนานแล้วก็น่าจะเป็นเศรษฐีไปเรียบร้อยแล้วแหละ ดูให้ดีนะครับผม ว่ามันอยู่ในมือข้างไหน ความจริงก็ทั้งสองข้างนะอันนี้ผมจะบอกวิธีการดูให้ด้วยว่ามันดูยังไงถึงแม่น เออเนี่ยมือข้างเนี่ยก็คือ อ่าจริงๆแล้วจะบอกว่าเส้นที่ดีต้องเรียวลึกคมชัด นะครับผมแบบคล้ายๆเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนถ้าเส้นที่ที่ไม่ดีเนี่ยเอาพูดก่อนว่าเส้นที่ไม่ดีต้องคล้ายๆเหมือนเอาบุหรี่จี้อ่ะบุหรี่จี้แล้วลากยาวเป็นปื้นแล้วก็ดำๆปีๆแบบแบบเหมือนกับสกปรกสกปรกเอา บุหรี่จี้ลากเป็นปื้น นั่นคือเส้นที่ไม่ดีแต่เส้นที่ดีอันนี้เหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับสายฝน เหมือนกับเส้นของไหมทองไหมเงินอะไรพวกนั้นน่ะร้อยไหมอ่ะเหมือนกับเส้นไหมอ่ะเส้นไหมหรือเส้นด้ายเส้นไม่ใช่เส้นด้ายแดงนะคือเส้นไหมที่แบบเส้นไหมคุณคุณคุณเคยเห็นเส้นไหมไหมเส้นไหมคือเส้นที่ มันจะเส้นไหมจะละเอียด ละเอียดเหมือนกับเป็นเส้นที่เหมือนกรีดลงไปโดยเหมือนกับเอามีดกรีดก็ได้เส้นอันนี้คนลองไปนึกภาพนะลองไปนึกภาพแล้วไปดูเส้นไหมเองพอพูดตรงนี้เห็นยาก เนี่ยเส้นตรงนี้ก็เลยบอกว่าสามเส้นเนี่ยเส้นนี้ได้แก่เส้นอะไรหลายคนที่มีความรู้เรื่องลายมือแล้วก็จะฟังเส้นที่ผมพูดอ๋อเลย แต่หลายคนที่ไม่มีความรู้เรื่องลายมือก็ไปดูมือคุณเอาเอง เส้นวาสนาครับ เส้นวาสนาจะอยู่ใต้นิ้ว กลาง ส่วนเส้นอาทิตย์ เส้นที่สองคือเส้นอาทิตย์จะอยู่ใต้นิ้วนาง ส่วนเส้นที่สามคือเส้นพุธ จะอยู่ใต้นิ้วก้อย ลากลงมา ลากลงมาตามดูนิ้วผมนะ ลากลงมา แต่เส้นที่เป็นเส้นประธาน คือเส้นวาสนา จะต้องขึ้นมาจากเนินจันทร์หรือจะเนินเนินเส้นชีวิตก็ได้ ความจริงเส้นวาสนาบางคนยังไม่รู้ ถ้าไม่มีความรู้เรื่องลายมือ หรือถ้าคนศึกษามาแล้วจะพูดง่าย คือหมายถึงว่าบางทีมันขึ้นมาจากตรงเนี้ย ตรงกลางฝ่ามือเลย อันนี้คือต้องเหนื่อยยากด้วยชีวิตตัวเอง จึงบอกว่าถ้าให้ดีจริงๆ เส้นวาสนาจะต้องออกมาจากตรง ให้ดูมือจริงเลยดีกว่า ตรงเนี้ย ตรงเดี๋ยว เออ ตรงเนี้ย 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 เราลากขึ้นไปแบบนี้ ลากขึ้นไปแบบนี้ มันหมายถึง คนพวกนี้ ความจริงนะ ถ้ามันลากขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย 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 อย่างที่เส้นผมวาดแบบเนี้ย ชีวิตบางคนพ่อแม่รวยแต่เกิด หรือบางคนพ่อแม่อาจจะไม่ได้รวย แต่ก็อยู่ในฐานะพอมีอันจะกิน หรือบางคนเขาเรียกว่าพ่อแม่รัก อย่างเช่นสมมติคุณเป็นลูกสาวอย่างเงี้ย เป็นลูกสาวคนเดียว แล้วบางคนก็อาจจะเป็นลูกสาวที่แบบพ่อแม่หวงแหนมากเลย หรือบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นอย่างที่ผมพูด แต่พอแต่งงานไปได้สามีแบบรวยอ่ะ รวยเวอร์อ่ะ แล้วก็รักเลย แล้วก็อย่างหนึ่งคือมีอะไรก็ให้หมด มีอะไรก็แบบว่าคอยเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี บางคนแบบชีวิตยังเส้นอื่นไม่ดี ผมจะบอกว่าลายมือมันต้องดูหลายๆเส้นประกอบกัน บางคนแบบชีวิตยังไม่ดีเลยในชีวิตตอนต้น แต่พอชีวิตตอนปลายมีเส้นวาสนาแบบเนี้ยนี่มันเริ่มทำงานแล้ว แต่ว่าเส้นอื่นไม่ดีหมดเลยนะ พอเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์มันดีไง ได้ผัวฝรั่ง เคยมีคนมาดูกับผมบอกว่าอ้าวชีวิตไม่ดีเลย แต่ทำไมเส้นวาสนาออกมาจากเนินจันทร์ พ่อแม่ก็ไม่ดีผมก็งงเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมชีวิตมันไม่ดีมันผิดพลาดตรงไหน เนี่ย แต่งงานพออายุปุ๊บแต่งงาน เขาเลยบอกว่าอ๋อเขาแต่งงานให้ผัวฝรั่งตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันดี เห็นไหม ก็เลยบอกว่าเส้นวาสนามันออกมาจากเนินจันทร์เนี่ย ยังไงมันก็ต้องได้ดีในชีวิต มันดีครับ จะมีคนอุปถัมภ์เพราะว่ามันคือเนินจันทร์ เนินจันทร์คือเส้นอุปถัมภ์ เส้นที่มีคนคอยเลี้ยงดูปูเสือ เส้นคุณหนูคุณนาย เลยบอกว่าผู้หญิงจะดีกว่าผู้ชายนะ ถ้ามันออกมาจากเนินจันทร์ แต่ถ้าผู้ชายก็คล้ายๆเหมือนว่าได้เมียรวย หรือบางทีก็พ่อแม่คอยช่วยเหลือส่งเสีย จึงบอกว่าไพ่ไอ้เนี่ย ลายมือเนี่ย ถ้ามันออกมาจากเนินจันทร์เนี่ยวาสนาต้องเป็นประธานออกมาจากเนินจันทร์ ชีวิตก็ได้นะ ถ้ามันออกมาจากชีวิตหรือหลักฐาน แต่ว่าถ้าเนินจันทร์จะดีที่ผมวาด แต่ว่าเส้นอาทิตย์ออกมาจาก วาสนา มีเส้นพุทธ ตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นพุทธนะ เส้นที่ผมชี้อยู่เนี่ย มองมาจากเส้นวาสนาลากไปจนถึงตรงเนี้ย ตรงเนี้ย คือเขาเรียกว่า miracle ถ้ามันมีสามอันเนี่ย สามอันลงเป็นปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย สามอัน บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เท่ากันก็ได้ เช่นบางคนอาจจะลงมาต่ำหน่อย แต่ก็ขอให้มันเป็นแนวแบบเนี้ย ต่ำหน่อยสูงหน่อย และไม่ ไม่สำคัญ หรือบางคนมีเส้นอาทิตย์สามสี่เส้นเลย ดูเหมือนว่าไม่เป็นแบบนี้ นั่นก็ไม่สำคัญ ขอให้มันคล้ายๆแบบนี้ก็เหอะ อย่าลืมนะครับ เส้นสีแดงดูละเอียดละเอียดเลยนะครับ ก็แสดงว่า เตรียมตัวเป็นว่าที่เศรษฐีได้เลย มันว่าที่เศรษฐียังไง คนที่มีเส้นแบบนี้ถือเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะว่าบางคนนะ มันมีเส้น อ่ะ สมมุตินะ มีเส้นวาสนาแต่ดันทะลึ่งไม่มีเส้นอาทิตย์ และไม่มีเส้นอาทิตย์ในมือเลย คนพวกนั้นคือ ไม่มีศิลปะ ไม่มีความคิดในเรื่องของการ จะพัฒนาตัวเองให้รวย หรือไม่มีความคิดของการคบคนรวย เขาเรียกว่าความคิด คนที่ไม่มีเส้นอาทิตย์ถามว่า อ่า ผมขอพูดนะ ขออนุญาตพูดว่า คนที่แบบหาเช้ากินค่ำ คนที่แบบว่าบางคนหนักหน่อยก็คือแบบ ไม่คิดอะไรเลยอ่ะ ก็คือวันๆกินนอนกินนอนกินนอน แล้วก็ไปทำงานแบบ อ่า กรรมกรหามเช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะเป็นคนที่ไม่มีเส้นอาทิตย์ คือไม่มีศิลปะ อย่างเช่นว่าแบบ เอาน้ำแก้วหนึ่งเงี้ย สมมติน้ำแก้วหนึ่งก็ใช้แบบของไม่ดี ของพลาสติกแบบแล้วเท แล้วก็กิน บางทีน้ำสกปรกก็กิน แต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีเส้นอาทิตย์ส่วนใหญ่ แต่ถ้ามีมากไม่ดีนะ หมายถึงบ้ายศบ้าอย่าง อันนี้ผมพูดละเอียดเลยนะ หมายถึงถ้าเกิดมีเราพอดีพอดีมันหมายถึงว่า มีต้องพอดีด้วยถึงจะดี ถ้ามีพอดีพอดีมันหมายถึงคนที่แบบ ชอบศิลปะแบบมีแก้วน้ำหรูๆก็มาเท ลิ้มรสชาอร่อยอร่อย แล้วก็แบบว่ามีความรู้สึกที่แบบละเอียดลึกซึ้ง คนพวกนี้จะมีทั้งเซนส์ มีทั้งโชค จึงบอกว่าคนที่มีเส้นอาทิตย์หมายถึงโชค เขาเรียกว่าเส้นโชคลาภ เส้นศิลปะ เส้นความละเอียดละออ แต่ถ้ามีมากเกินไปบ้ายศบ้าอย่างเลย ถ้ามีมากแบบมากสุดๆ และเนินตรงนี้อุ้มสุดๆ ตด ตดในที่นี้คือแบบมันเหมือนกับว่าไม่ใช่เป็นตุ๊ดจริงๆนะ แต่เขาเรียกว่านิสัยมันจะออกออกแบบแบบแบบไอ้ตรงนั้นนะอืม ถ้าให้ผมมันจะบอกว่าดูดูดู ดูแบบ อ่าพวกพวก แอล จี บี ที คิว ดูยังไง อันนี้มีวิธีดู แต่ว่าความจริงแค่ดู ไม่ผมไม่พูดนะ อ่าจริงๆเนี่ย มันมีวิธีดูนะในลายมือมันก็มีบอกเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าเรามาดูเส้นพุธ เส้นพุธเนี่ยถ้ามันมีลากยาวลงมาเส้นพุธหมายถึงการทำมาหาเงินการ การที่ใช้ทริคการที่เป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินกระดาษทั้งหมดหรือบางทีก็เป็นทรัพย์สินที่เป็นอะไรบางอย่างที่มันต้องพวกคล้ายๆเหมือนโฉนดที่ดินพวกคล้ายๆเหมือนใบหุ้นใบธนบัตรอะไรรัฐบาลอะไรพวกนี้หรือบางทีก็เป็นทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่เป็นของเราที่เราสามารถควบคุมดูแลและเครดิต พวกเนี้ยคือคือเส้นพุธถ้ามีสามเส้นนี้เส้นอาทิตย์หมายถึงโชคลาภอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาได้แบบฟุกๆแล้วก็ได้เหมือนกันวาสนาหมายถึงเงินทองหรือเขาเรียกว่า ทั้งหมด สามเส้นนี้มี ถ้ามีปรากฏบางคนอันนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดอีกหน่อยนึงนะเพราะบางคนไม่มีเลย มันหมายถึงอะไรก็บางคนไม่มีเส้นอาทิตย์เลยบางคนยังไม่ปรากฏขึ้นเลยในช่วงอายุ ที่เขามีเช่นสมมุติว่าอายุเก้าถึงสิบบางทียังไม่ปรากฏขึ้นมาเลยบางเส้น อันนี้ก็ถือว่ายังไม่มีวาสนาพอสมควร แต่บันดันปรากฏขึ้นตอนสิบห้าหรือเริ่มวัยเบญจเพส เนี่ยพอสิบห้าปุ๊บเกิดเลยหรือบางคนเบญจเพสปุ๊บเกิดเลยอันเนี้ยก็ถือว่า สามเส้นครบ และอย่างที่ผมบอกว่าสามเส้นนี้ไม่จำเป็นจะต้อง เป๊ะๆอย่างนี้ก็ได้เอาให้คล้ายๆก็พอให้มันมีสามเส้นก็คือถึงบอกว่าต้องรู้ความรู้เรื่องเส้นด้วยคือ วาสนาอาทิตย์และพุธนะครับผม ใครเข้าใจบ้าง นะครับ ก็อันนี้ผมพยายามให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วแหละสำหรับคนที่อ่ายังไม่ค่อยรู้เรื่องลายมือแต่ถ้ามีความรู้เรื่องลายมือก็จะรู้ง่ายเลยแหละเลยบอกว่าศึกษาถ้าใครที่มีความต้องการที่จะศึกษาลายมือ อันนี้ก็อ่าลองไปศึกษาคลิปอื่นๆของผมก่อนแต่ตอนเร็วๆเนี่ย คิดว่า ในช่วงชีวิตนี้ผมไม่อยากพูดคำว่าช่วงชีวิตนะแต่ว่า คงไม่นานเกินรอใช้คำนี้ดีกว่า ผมคิดว่า จะสอน จะเปิดสอนถ้าเกิดมีตอนนี้สถานที่อะไรก็คิดไว้อยู่แล้วแหละคิดว่าจะเปิดสอน แล้วก็หาคนก็ต้องหาทั้งสถานที่หาทั้งคนก่อนถ้าเกิดครบห้าถึงสิบคนได้ก็น่าจะ เปิดสอนแต่อันนี้ต้องเราไปประกาศไปอะไรก่อนนะเพราะตอนนี้ก็มีความคิดว่าน่าจะ เริ่มสอนได้แล้วเพราะว่านี่ก็อายุปูนนี้แล้วนะครับ เห็นผมหน้าเด็กๆแต่อย่างนี้ก็อายุปูนนี้แล้วนะ ใครที่ต้องการดูลายมือพระยิปซีหรือว่าโง่เฮงกับผมผมเป็นหมอดูลายมือพระยิปซีนะครับผม ก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ก็ได้ Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube Line oa เป็นลิงก์นะครับผมเป็นลิงก์ก็ มันเป็นช่องทางธุรกิจก็ทักมาได้ ถ้าเกิดจะเปิดสอนผมก็ให้ทัก Line oa อย่างเดียวเลยนะ ถ้าเกิดจะสมัครเรียนหรืออะไรยังไง ถ้าสมมติว่าต่อไปจะมีนะ เปิดสอนลายมือที่มีสถานที่จริงๆนะ ก็แล้วนัดนัดอะไรยังไงที่สถานที่อะไรยังไง อาจจะต้องเข้ามาทาง Line oa ก็มาสมัคร Line oa ไว้ก่อนเลยก็ได้ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเห็นผม หรือว่ามาเรียนกันจริงๆ อันนี้จะมาจากต่างจังหวัดก็ได้อะไรกันนะ มาจากต่างจังหวัดก็ได้นะ ก็ Line oa ไว้ก่อนเลย ก็มาทัก Line oa ไว้ก่อน หรือว่าอยากสนิทสนมอะไร อันนี้อาจจะมาไลน์ส่วนตัวก็ได้ก็ไลน์ทาสองห้าหก วิธีดูถ้าจะดูลายมือพี่ซีหรือโง่เฮง ก็ทักมา ก็ Line oa จะเป็นช่องทางธุรกิจอย่างที่ผมบอกแล้ว แต่มันก็ดูได้ ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ดูเต็มที่ นะครับผม แต่มันจะมาดูประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถ้า ก็ถือว่า limit แล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมง ถ้าเต็มที่มากกว่านั้นก็อาจจะผมจะเผื่อเวลาต่อให้อีกสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่มีปัญหาเยอะนะครับ ในมือพี่ซีโง่เฮงนะครับผม ก็ประสบการณ์ที่ผมกล้าออกมาพูดว่าน่าจะสอนได้แล้วเนี่ยผมเตรียมบทเรียนอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละ ก็ผมก็ พูดตรงๆผมมาดูเกิน ยี่สิบ ปีนะ เห็นว่าผมอายุ อะไรเท่าไหร่นี้ ผมหน้าเด็กๆอย่างนี้ แต่ผมดูมาประสบการณ์ดูเนี่ยผมดูมาเกิน ยี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ อ่ะพูดตรงๆว่าพันกว่าลายมือผมดูมาแล้ว แล้ว พันกว่าเคสที่เป็นไพ่ยิปซีนี่ผมก็ดูมาแล้วนะ ก็ไม่ได้ธรรมดานะ แล้วใบประกาศใบประเกิดอะไรพวกนี้ผมก็จบมาหลายสถาบันนะครับ ก็ทั้งด้าน เอ็น แอล พี เรื่องศาสตร์ เอ็น แอล พี ศาสตร์การโค้ด ศาสตร์การทำนายไพ่ยิปซี จากสมาคมโหรในประเทศไทยในราชินีอุปถัมภ์แล้วก็ศาสตร์ด้านลายมือ ด้านลายมือจากสมาคมโหรในประเทศไทยในพระราชินีอุปถัมภ์ก็ด้านพวกนี้ ใบประกาศ ก็มีหมดนะใบประกาศใบรับรองอะไรก็มีหมดเป็นหมอดูชูต้องตามกฎหมายนะครับผม ก็ใครที่มาดูก็ Line oa เป็นช่องทางธุรกิจก็ทักมาได้กับหรือ Line ท้าสองหกเป็นช่องทางหลักก็เป็นเพื่อนกันนะครับผมก็บอกไปแล้ว ส่วนใครที่การมาที่สำนักงานลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานมาได้ ลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงาน แบบตรงเนี้ยจะเห็นตัวกันเป็นๆผมมีสำนักงานนะครับผมก็เต็มที่เห็นตัวกันเป็นๆเลย ที่สำนักงานแบบสี่อย่างจุใจ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขอโลชั่นขอที่อยู่มาได้ แบบประมาณสักสองชั่วโมงตรงนี้จะยาวหน่อย ตรงนี้ก็เต็มที่สองชั่วโมง ก็ยาวหน่อยนะครับ เต็มที่ที่สองชั่วโมง ก็ที่สำนักงานมาแบบสี่อย่างจุใจแบบยาวๆมาเลย ให้แบบเห็นตัวเป็นจับมือคุยกันอะไรยังไงกันเลี้ยงน้ำชาอะไรยังไง แต่ค่าดูจะตรงนี้จะสูงหน่อย เพราะว่ามันเห็นตัวกัน แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันมันก็ ค่อนข้างที่จะดูเยอะนะครับผมตรงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากย่อมเยาลงมาที่สำนักงานแต่อยากเห็นตัวมันเป็นก็ลายมือวิซีจังหวัดเราที่ชั่วโมงครึ่งตรงนี้จะจำกัดเวลาแค่แค่หนึ่งชั่วโมงกว่าๆหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งตรงนี้เท่านั้นถ้าเป็นแบบธรรมดา ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ขอลองช่องที่อยู่มาได้นะครับผมใครเห็นว่าคลิปนี้คลิปนี้มีดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ